ช่วงรู้ไว้ใช่ว่าสนับสนุนโดยเครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสมตราเจนีฟู้ดคุณรู้หรือไม่ว่าโรคเกาสามารถบำบัดได้ด้วยเอนไซม์โรคเกามีสาเหตุมาจากร่างกายมีกรดยูริกสูงเกินไปนั่นเองโดยปกติกรดยูริกในร่างกายของคนเราไม่ควรจะเกิน6-7มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรแต่ถ้าเกินกว่านี้ กรดยูริกในร่างกายก็จะเข้มข้นเกินไปจนไปตกหลึกอยู่ตามข้อต่างๆซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเก่านั่นเองนอกจากนั้นการรับประทานอาหารที่มีพิว,วรีนมากเกินไปซึ่งมีมากในอาหารประเภทเครื่องในสัตว์สัตว์ปีกผักบางชนิดเช่นกระถินชะอมไส้แตงกวาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งอาหารเหล่านี้เป็นสาเหตุทําให้กรดยูริกในร่างกายเพิ่มมากขึ้น อาการของโรคเกาที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมีการบวมตามข้อต่างๆมากน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณของกรดดูริกในร่างกายบางรายที่เป็นมากอาจเกิดอาการบวมตามข้ออย่างเห็นได้ชัดการเสริมเอนไซม์ให้ร่างกายจะช่วยบำบัดโรคเกาได้อย่างดีเนื่องจากเอนไซม์ทำปฏิกิริยาโดยไปละลายกลึกที่เกาะตามข้อต่างๆให้เจือจางลงก็จะลดอาการปวดได้ตามลำดับนั่นเองครับ ยืนยันได้จากผลการวิจัยของด็อกเอรอโนเรนชอนายแพทย์ชาวอังกฤษซึ่งได้ใช้เวลากว่า7ปีรวบรวมผลการใช้เอนไซม์กับผู้ป่วยโรคเกาต์จำนวน556คนพบว่ามีอาการดีขึ้นถึง502คนคิดเป็น90%ของผู้ป่วยทั้งหมดเลยนะครับนี่ถือเป็นการยืนยันได้แล้วนะครับว่าการใช้เอนไซม์ฟื้นฟูผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์นั้นได้ผลจริง สอบถามข้อมูลเอ็นไซม์เพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในรู้ไว้ใช่ว่า